สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการดีต่อใจ Bible Class สาระดีๆจากพระวจนะของพระเจ้าเพื่อทุกท่านนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีใช่ไหมคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เป็นฤดูฝนฝนอาจจะตกหนักนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการใช้ชีวิตค่ะก้าวต่อไป แล้วก็เราจะมีชัยชนะร่วมกันนะคะ ในผ่านพ้น สภาวะของการเป็นโรคระบาดกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่พระวจนะนั้นได้ให้ข้อคิดที่ดีมากนะคะ นั่นคือการเปลี่ยนความผิดพลาดนะคะ ให้กลายเป็นชัยชนะค่ะนะคะ ในสิ่งนี้เราจะเห็นว่าในความผิดพลาดต่างๆนะคะ หลายครั้งเราก็พยายามจะตั้งใจใหม่ พยายามที่จะ ตั้งต้นใหม่ แล้วก็ล้มอีกนะคะ ล้มแล้วล้มอีกนะคะ จริงๆแล้วชีวิตของเราในความเป็นมนุษย์หรือความเป็นคนนั้น เราไม่มีความสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการที่เราจะมีความผิดพลาดจึงเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ แต่หลายเราหลายครั้งเราก็รู้สึกเราล้มเหลว หลายครั้งรู้สึกว่าเราทำไมผิดพลาดซ้ำๆนะคะ วันนี้เราจะมาดูด้วยกันว่าทุกครั้งนะคะที่เรามีโอกาสนะที่จะผิดพลาดนั้น เราก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ พระคัมภีร์บอกเช่นนั้นนะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหรือนะคะ เพราะว่าในความผิดพลาดนั้นพระเจ้าได้ให้ทางออกแก่เราค่ะว่าเราจะใช้ทางออกตรงไหนที่เราจะสามารถมีชัยชนะต่อความผิดพลาด ความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเราบ้างนะคะ โดยเฉพาะบางครั้งนะคะ ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นในองค์กรที่ทำงานของเรา หรือมีผลกระทบกับคนอื่นนะ สิ่งนี้ก็อาจจะยิ่งกว่าที่เราผิดพลาดส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ หลายครั้งมีคนต้องมาตำหนิเรา มีการมาตักเตือนเรานะ สิ่งนี้ก็จะยิ่งสร้างความเสียใจนะคะ ให้กับเราด้วยนะคะ ให้กับตัวของเราเอง แล้วก็รู้สึกหดหู่นะ รู้สึกว่าเหมือนกับ ถูกอ่าบั่นทอนนะศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์ลงหรือเปล่านะคะ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ หลายท่านก็อาจจะหดหู่ใจหรือกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ วันนี้เราจึงจะมาดูทางออกด้วยกันว่าในพระวจนะให้ทางออกอย่างไรกับชีวิตของเราบ้างนะคะ เมื่อเรานั้นผิดพลาดล้มเหลว หรือว่าถูกตำหนิถูกว่ากล่าวนั้นนะคะ พระคัมภีร์ได้ให้ทางออกอย่างไรในการเริ่มต้นใหม่อย่างมีชัยชนะบ้างนะคะ สิ่งนั้นนะในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ในสองโครินธ์บทที่เจ็ดนะคะ ข้อแปดถึงสิบสองนะคะ ดิฉันขออนุญาตอ่านให้ฟังบอกว่า เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าได้ทำให้ท่านเสียใจ เพราะจดหมายฉบับนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่เสียใจ ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าจะเสียใจบ้าง เพราะข้าพเจ้าเห็นว่าจดหมายฉบับนั้นทำให้ท่านมีความเสียใจ เพียงชั่วขณะเท่านั้น แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดี ไม่ใช่เพราะท่านเสียใจ แต่เพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจใหม่ เพราะว่าท่านได้รับความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้า ท่านจึงไม่ได้ผลร้ายจากเราเลย เพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้า ย่อมกระทำให้ กลับใจใหม่ซึ่งนำไปสู่ความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจแต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความตายจงพิจารณาดูว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้ากระทำให้เกิดความกระตือรือร้นมากทีเดียวทำให้เกิดความขวนขวายที่จะแก้ตัวใหม่และการการเดือดร้อนแทนการตื่นตัวความอาลัยและความกระตือรือร้นและการลงโทษในสิ่งเหล่านี้ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าท่านก็ไม่ได้กระทำผิด เหตุฉะนี้ข้าพเจ้าเขียนจดหมายฉบับนี้มาถึงท่านก็ไม่ใช่เพราะเห็นแก่คนที่ได้ทำผิดหรือเพราะเห็นแก่คนที่ต้องทนต่อการร้ายแต่เพื่อให้ความจดจ่อของท่านมีที่มีต่อเราปรากฏแก่ท่านในสายพระเนตรพระเจ้าในตอนนี้เปาโลได้เขียนจดหมายฉบับที่สองนะคะไปถึงคริสตจักรเมืองโครินธ์นะคะซึ่งในฉบับแรกนั้น เนื้อหาเนื้อความต่างๆนั้นหลายครั้งเปาโลก็ได้เตือนเขานะเตือนคริสตจักรเมืองโครินธ์ในในหลายๆอย่างนะคะที่อาจจะ ไม่ค่อยถูกต้องนะคะแล้วก็ เปาโลก็ สัมผัสได้ว่าคนในเมืองโครินธ์นั้นนะคริสตจักรเมืองโครินธ์คงจะเสียใจนะคะกับจดหมายฉบับนั้นนะคือฉบับแรกนะคะที่ได้เตือนไปนะคะแต่ผลปรากฏว่านะถ้าเราอ่านต่อไปจะเห็นว่า โครินธ์นั้นได้ แสดงถึงการตอบสนองที่ถูกต้องนะคือเขาเสียใจจริงๆนะคะต่อการที่ถูกตักเตือนถูกตำหนิใช่ไหมคะใน การสามัคคีต่างๆที่อาจจะบางครั้งไม่ถูกต้องนะคะแต่เขาได้กลับใจใหม่นะคะเปาโลได้ชมเชยเขาว่า คนในเมืองโครินธ์นั้นนะคะได้เสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านะคะนั้นเรานี้เราจะมาดูด้วยกันว่าเราจะเปลี่ยนความผิดพลาดนะคะหรือการถูกตักเตือนนะว่าเออเรายังไม่ดีพอหรือบางส่วนที่น่าจะเปลี่ยนแปลงใหม่นั้นนะให้กลายเป็นชีวิตใหม่ที่ดีได้อย่างไรนะคะซึ่งเราก็จะเลียนแบบนะของสมาชิกนะพี่น้องในคริสตจักรเมืองโครินธ์นั่นเองว่าเขาได้ทำสิ่งหนึ่งก็คือมีความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านะคะวันนี้เราจะมาดูด้วยกันว่าการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรหรือนะคะและต่างอย่างไรกับความเสียใจของมนุษย์ทั่วไปหรือคนเราทั่วไปว่าเป็นอย่างไรนะคะประการที่หนึ่งของลักษณะการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็คือเป็นการเสียใจที่นำมาซึ่งการกลับใจใหม่นะ การเสียใจนะในข้อนี้บอกในข้อเก้าเลยว่าเพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจใหม่เพราะท่านได้รับความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านะและท่านจะไม่ได้รับผลร้ายนะจากสิ่งที่เปาโลได้ตำหนิเลยนะเปาโลบอกอย่างนั้นว่าการปรับปรุงแก้ไขชีวิตให้ดีขึ้นนั้นจะทำให้เราเปลี่ยนนะจากการเตือนกลายเป็นการปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นนะคะสิ่งนั้นก็ทำให้เราไม่รับผลกระทบที่เป็นผลร้ายจากการถูกเตือนเลยนะคะเพราะว่าก่อให้เกิดผลดีคือการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะเหมือนที่เปาโลพูดในข้อเก้าว่าท่านจึงไม่รับผลร้ายจากพวกเราเลยนั้นการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าประการที่หนึ่งก็คือกลับใจใหม่กลับใจใหม่หมายถึงยังไงนะคะคือการที่เรานั้นเสียใจกับสิ่งที่ทำผิดไปและอยากจะตั้งต้นชีวิตใหม่ อยากที่จะแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะนี่เรียกว่าการกลับใจใหม่นะคะประการที่สองของการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็คือเป็นการเสียใจซึ่งนำไปสู่ความรอดนะคะข้อสิบบอกว่าการเสียใจอย่างโลกนั้นนำไปสู่ความตายนะคะแต่การเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านั้นทำให้เกิดการกลับใจใหม่และกระบวนการการกลับใจใหม่นั่นเองนะคะก่อให้เกิดความรอดนะความรอดจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรากลับใจอย่างแท้จริงจากความผิดบาปนะคะเราอยากจะทิ้งชีวิตเดิมรับการชำระและการยกโทษโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์โดยการไถ่บาปของพระองค์และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์ให้พระเจ้าทรงสร้างชีวิตใหม่ของเราขึ้นตามพระฉายของพระเจ้านั่นเองนะคะนี่คือการเสียใจที่แท้จริงต้องนำไปสู่การกลับใจใหม่ซึ่งนำไปสู่ความรอดนั่นเองนะคะนี่คือประการที่สองประการที่สามลักษณะของการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็คือ เป็นการเสียใจที่มีผล เกิดทำให้เกิดการตระหนักนะคะถึงความผิดพลาดนั้นนะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขจิตใจและพฤติกรรมให้ถูกต้องหมายถึงว่าไม่ใช่เสียใจแล้วก็เออไปเก็บตัวเนาะสงสารตัวเองหดหู่นะคะแต่ความเสียใจที่แท้จริงที่ก่อให้เกิดการกลับใจใหม่เนี่ยจะต้องรู้สึก ตระหนักเลยว่าเอ้ยเราผิดไปแล้วนะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นว่าอยากเปลี่ยนแปลงใหม่นะอยากหยุดพฤติกรรมเดิมและอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าในสามประเด็นนี้นะคะเรามาดูข้อคิดที่ได้รับนะคะจากสิ่งที่เปาโลได้บอกว่าการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านั้นก่อให้เกิดการกลับใจใหม่และนำไปสู่ความรอดซึ่งต่างจากคนทั่วไปที่การเสียใจของเขานำไปสู่ความตายคือยิ่งล้มเหลวแล้วก็จะยิ่งหดหู่ใจนะคะแล้วก็เสียใจนะคะ เหมือนยูดาสเนี่ยนะที่เขาทรยศกับพระเยซูนะเขาเสียใจนะคะแต่ว่าเขาได้ไปฆ่าตัวตายอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือเป็นการเสียใจที่นำไปสู่ความตายนะคะข้อที่เราได้รับจากสิ่งนี้ก็คือว่าประการแรกก็คือเมื่อถูกตำหนิหรือตักเตือนเนี่ยนะคะเป็นธรรมดาของกระบวนการในจิตใจนะคะสภาพจิตใจปกติก็คือจะต้องรู้สึกเสียใจแน่นอนนะคะเพราะว่า เบสิกนี้ใช่ไหมของจิตใจคนเราเราต้องการการได้รับการชื่นชมการยอมรับการที่ไม่ถูกว่ากล่าวนะแต่ความจริงอีกด้านหนึ่งก็คือทุกคนไม่สมบูรณ์แบบนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นธรรมดานะคะที่ทุกคนผิดพลาดได้นั้นหากเราเปิดใจใช่ไหมที่จะรับการ ได้คำแนะนำบ้างเหมือนร้านอาหารใช่ไหมเขาก็จะมีเหมือนกับแบบสอบถามนะว่าเออคุณสามารถแสดงความคิดเห็นนะติชมทางร้านได้นะซึ่งก็นำมาถึงซึ่งการพัฒนาร้านอาหารนั้นนะเช่นเดียวกันถ้าชีวิตเราเปลี่ยนเหมือนร้านอาหารที่เราต้องเปิดใจกว้างนะคะแล้วก็ให้คนนะสามารถให้คำแนะนำเราได้นะก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรู้สึกเสียใจเมื่อถูกเตือนเนี่ย อย่าตกใจนะคะก็ถือว่าเป็นกระบวนการสภาพจิตใจปกติที่เราเสียใจนะที่โอ้เข้ามาเตือนเราใช่ไหมคะแต่เราต้องกลับไปบ้านใช่ไหมเหมือนที่บอกว่าถ้าเขาเตือนมาสิบเนี่ยแต่ในส่วนนั้นเนี่ยนะถ้าเราปฏิเสธไปเลยเนี่ยเราก็จะไม่รับผลประโยชน์อะไรจากคำเตือนนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราโดนเตือนมาสิบเรากลับไปบ้านแล้วเราไปนั่งใคร่ครวญดูว่าในสิบนี้เขาพูดเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรปรับปรุงห้าเราก็รับไปห้านั้นไปพัฒนาได้ใช่ไหมคะขอบคุณเขาในสิ่งเขาตักเตือนนะไม่ต้องแก้ตัวใดๆนะเรานำมาสามารถใคร่ครวญวิเคราะห์ว่าสิ่งเขาพูดนั้นมันมีส่วนจริงและมีส่วนที่เราจะเอามาปรับปรุงอย่างไรบ้างนะคะถ้าเขาเตือนมาสิบปรากฏว่าโอ้เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่ในสิ่งที่เตือนถูกต้องแล้วเก้านะเราก็รับเก้านะหรือรับทั้งสิบหรือถ้าสิบนะโหมันจริงอยู่แค่สองนะ อีกอีกแปดเนี่ยเขาเข้าใจเราผิดเราก็ไม่ต้องไปว่าอะไรเขากลับนะคะเราก็รับส่วนที่สองเนี่ยมาปรับปรุงได้นะคะนี่ก็คืออ่าเหมือนพระคัมภีร์ในสุภาษิตบอกใช่ไหมปราชญ์เนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งคือต้องสามารถรับคำเตือนรับคำสอนนะคะรับสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมได้นะคะเราถึงจะสามารถพัฒนาไปข้างหน้านะคะนั่นข้อคิดประการแรกคือความเสียใจที่โครินธ์เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องธรรมดานะเปาโลนั้นไม่ได้เอ่อเรียกว่าต่อว่าในสิ่งที่ โครินธ์รู้สึกเสียใจนะคะ ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกเสียใจเนี่ยเราก็ต้องบอกตัวเองเป็นสภาวะปกตินะกลับไปบ้านจะซึมอาจจะจ่อยนิดหนึ่งนะวันนี้โดนเจ้านายว่ามาเจ้านายติงเรื่องงานมาเจ้านายพยายามจะแนะนำเรามานะให้เราน้อมรับนะคะแล้วก็นำไปใคร่ครวญแล้วเพื่อจะเอามาแก้ไขได้ใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่าการร้องไห้ก็อ้อยอิงอยู่เวลาหนึ่งนะแปลว่ามีบางโหมดบางอารมณ์ของเราที่เราก็รู้สึก หดหู่เสียใจนะคะที่เราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นแต่เราผิดพลาดไปนะคะก็ต้องเข้าใจสภาพจิตใจตัวเองค่ะนี่คือประการแรกนะคะข้อคิดที่ได้คือความเสียใจต่อความผิดพลาดหรือการถูกตักเตือนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าอย่าปล่อยไว้นานนะคะประการที่สองข้อคิดที่เราได้คือเราควรนำความเสียใจนั้นนะคะมาตอบสนองให้ถูกต้องนะหลังจากที่เราหดหู่ใจกลับไปบ้านนะจ่อยนิดนึงแล้วเนี่ยต้องกลับมาคือ นำการเสียใจมาตอบสนองให้ถูกต้องแบบเสียใจแบบที่ชอบพระทัยพระเจ้าคือฉันต้องกลับใจใหม่ฉันจะไม่เป็นอย่างเดิมนะคะเราต้องขอพระเจ้าช่วยว่าลูกผิดไปแล้วนะสารภาพยอมรับความผิดนั้นนะคะคนยอมรับความผิดถึงจะสามารถแก้ไขใหม่ได้ถ้าเราไม่ยอมรับว่าตรงนี้เราผิดเราก็จะไม่แก้ถูกไหมคะนั่นคือประการที่สองนะคะคือนำความเสียใจนั้นมาตอบสนองให้ถูกต้องนะคะประการที่สามของข้อคิดที่เราได้รับจากเรื่องการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็คือ การกลับใจใหม่เนี่ยจึงกลายเป็นเหมือนกุญแจนะคะที่นำเราไปสู่ชีวิตที่มีชัยชนะการกลับใจใหม่เปลี่ยนเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้การกลับใจใหม่ทำให้เราพ้นจากความผิดพลาดเดิมในอดีตได้นะคะ แม้มีคนมาบอกว่าเธอเคยผิดเรื่องนั้นเราบอกใช่ใช่จริงด้วยนะแต่ตอนนี้ฉันกลับใจใหม่แล้ว ฉันเป็นคนใหม่ฉันได้ยอมสารภาพเรื่องนี้กับพระเจ้าแล้วและฉันตั้งใจเป็นคนใหม่นะคะนั่นก็คือว่าการกลับใจใหม่จึงเป็นเหมือนกุญแจที่ทำให้หลุดจากการปลักปลำหลุดจากการที่เราเก็บงำนะความผิดนั้นคนเดียวนะคะจริงๆเราสามารถที่จะยอมรับนะคะกับ คนเราต้องกล้านะคะที่จะเปิดเผยความผิดพลาดนั้นกับเพื่อนสนิทนะคะหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเช่นผู้นำที่โบสถ์นะคะเพื่อเราจะสามารถเรียกว่าเปิดโปงความผิดของเราและไม่เก็บไว้ให้เป็นเหมือนจิตสำนึกฟ้องผิดไล่ตามเราอะนะคะแล้วเราก็จะสามารถมีชีวิตใหม่ได้นั้นการกลับใจใหม่จึงเป็นภาพของการ เป็นชัยชนะค่ะเป็นกุญแจไขไปสู่ชีวิตใหม่เป็นกุญแจที่เราหลุดจากพันธนาการของการปลักปลำตัวเองแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะทิ้งชีวิตในอดีตนะคะยอมรับความผิดนั้นและบอกว่าตอนนี้เรากลับใจแล้วเราขอเป็นคนใหม่ที่พระเยซูคริสต์ทรงสร้างชีวิตของเราใหม่นั่นเองนะคะ ในข้อสิบเอ็ดนะคะ เปาโลได้เขียนว่าจงพิจารณาดูการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้ากระทำให้เกิดความกระตือรือร้นมากทีเดียวทำให้เกิดการขวนขวายที่จะแก้ตัวใหม่การเดือดร้อนแทนการตื่นตัวความอาลัยความกระตือรือร้นและการลงโทษในทุกสิ่งเหล่านี้ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าท่านก็ไม่ได้กระทำผิดเห็นไหมคะว่าเมื่อเรากลับใจใหม่เนี่ยความผิดในอดีตของเรานะคะพระเยซูคริสต์ได้ยกโทษบาปแล้วเราก็ ไม่ถูกนับว่ามีความผิดนะคะพระเจ้าได้สวมความชอบธรรมไว้ในชีวิตของเราเราไม่ควรดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การปลักปลำนะคะหรือทำให้เกิดเป็นช่องทางที่ผีมารซาตานจะมาโจมตีชีวิตของเราได้นะแต่เราจะก้าวขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเรานั้นกลับใจเสียใหม่นะคะประการที่สี่ข้อคิดเราได้รับคือการกลับใจที่แท้นะคะต้องมีผลเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในระดับจิตใจและพฤติกรรมนะเพราะข้อนี้ได้บอกเราใช่ไหมคะว่า คุณจะต้อง เสียใจนะผิดหวังนะแล้วก็กับพฤติกรรมเดิมนะคะแล้วก็หยุดแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะกับพระเจ้านะคะไม่แช่ตัวเองอยู่ในความบาปนั้นนะคะสิ่งที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้นะคะกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ก็คือการกลับใจเนี่ยนะเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะการกลับเราควรจะกลับใจใหม่ทุกครั้งที่เราผิดพลาดไปนะวิธีการกลับใจทำได้อย่างไรบ้างนะประเด็นแรกก็คือสารภาพความผิดนั้นต่อพระเจ้านะมีพระสัญญาเขียนไว้ว่าในหนึ่งยอห์นที่หนึ่งข้อเก้านะคะบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นนะคะนั้นทุกครั้งที่เราผิดพลาดนะคะแม้ว่าจะเป็นในอดีตแม้ว่าจะเป็นความผิดพลาดแสนสาหัสใดๆก็ตามนะคะท่านยอมจำนนต่อพระเจ้านะยอมรับกับพระเจ้าและสารภาพกับพระเจ้านี่คือก้าวแรกของการกลับใจใหม่ค่ะคือสารภาพกับพระเจ้านะประเด็นที่สองคือสารภาพกับบุคคลที่เราทำผิดหากเราได้ทำผิดต่อผู้ใดนะคะไม่ว่าด้วยทางกายวาจาหรือทำให้เขาเอ่อเสียหายนะหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เราไปขอโทษเขาไปสารภาพว่าเราผิดไปแล้วเรายินดีชดใช้นะในการทำผิดนั้นอย่างไรบ้างนะนี่ก็คือเป็นภาพคือ สารภาพในกรณีที่ความผิดพลาดของเรามีผลกระทบต่อผู้อื่นนะคะเราก็สารภาพและขอโทษกับบุคคลที่เราทำผิดด้วยนะคะ ประเด็นต่อไปประเด็นที่สามก็คือหยุดหรือเลิกการกระทำที่ผิดนั้นหากเรากลับใจใหม่อย่างแท้จริงนะคะเราต้องไม่อยากที่จะทำสิ่งนั้นซ้ำอีกนะต้องหยุดทันทีหาวิธีที่จะหยุดนะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเลิกพฤติกรรมนั้นขอพระเจ้าประทานกำลังแก่เราที่เราจะหันกลับนะไม่ทำอีกนั่นเองนะคะบาปคือการที่เราจะต้องหันหลังให้กับความบาปนั้นอย่างสิ้นเชิงเพื่อจะเดินติดตามพระเจ้าในชีวิตใหม่นะคะตัวอย่างของพระเยซูนะคะเมื่อพระองค์ทรงช่วยหญิงคนหนึ่งที่ถูกจับฐานล่วงประเวณีใช่ไหมคะที่เราจำได้ในเรื่องราวแล้วก็จะเมื่อก่อนคนทำผิดฐานล่วงประเวณีก็คือจะถูกจับมาลงโทษนะคะแล้วก็ ประหารชีวิตโดยการเอาหินขว้างให้ตายนะคะแล้วพระเยซูก็ ไปที่ที่ที่แห่งนั้นใช่ไหมแล้วก็เขียนลงที่ดินว่าใครไม่เคยทำผิดก็ให้ขว้างหญิงผู้นั้นก่อนนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นคือแต่ละคนนะคะก็เริ่มเดินถอยออกไปนะคะจากที่กำลังจะขว้างหญิงนั้นก็เดินถอยออกไปเพราะมีบันทึกว่าตั้งแต่คนแก่ก่อนนะคะคนมีอายุก่อนนะคะคงจะจำได้ว่าตัวเองทำผิดมาเยอะนะก็ พระพีเขียนพระเยซูเขียนลงที่ดินนะว่าใครไม่ทำผิดก็ให้คนนั้นขว้างเขาก่อนนะก็สุดท้ายก็ไม่มีใครเหลืออยู่เลยที่จะขว้างหญิงนั้นนะคะ ในยอห์นบทที่แปดนะคะข้อสิบเอ็ดนะคะพระเยซูว่าเหลือใครไหมที่จะขว้างนะหญิงนั้นบอกไม่มีใครเหลือเลยนะคะพระเยซูตรัสว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันนะจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีกประโยคนี้สำคัญมากเลยนะคะคือการยกโทษของพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่เราจะพิสูจน์ว่าเราได้กลับใจอย่างแท้จริงคือประโยคนี้เลยค่ะจง จงไปเถิดคือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยและอย่าทำผิดอีก นะคะนี่ก็คือสิ่งที่สะท้อนการกลับใจของเราก็คือเราต้องหยุดแล้วก็เลิกการกระทำที่ผิดของเรานั้นนะคะ ประเด็นที่สี่ต่อมาของการกลับใจอย่างแท้จริงก็คือยินดีรับผลของความผิดนั้นนะคะเมื่อเราสารภาพแล้วเนี่ยหลายครั้งการกระทำผิดพลาดของเรามีผลพวงต่อเนื่องที่ตามมานะสำหรับคนที่ยอมรับความผิดของตัวเองเขาก็จะยอมรับผลที่เกิดขึ้นนะโดยไม่แก้ตัวว่าเออเมื่อเราทำสิ่งนี้เราอาจจะได้รับผล นะมีคริสเตียนบางท่านบอกก็นี่ฉันกลับใจแล้วไงฉันสารภาพกับพระเจ้าแล้วไงทำไมจะต้องอ่ายังคงได้รับผลบ้างนะคำพูดนี้เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงการไม่รับผิดชอบต่อการกระทำผิดของตนเองนะซึ่งตรงข้ามเลยนะตัวอย่างของกษัตริย์ดาวิดใช่ไหมคะเมื่อท่านล้มลงในบาปเรื่องล่วงประเวณีกับนางบัตเชบาท่านยินดีรับผลที่เกิดขึ้นนะท่านพยายามที่อธิษฐานช่วยเหลือนะคะที่ลูกที่เกิดกับนางบัตเชบาจะไม่ต้องตายนะคะแต่ว่านี่เป็นการพิพากษาของพระเจ้านะคะที่ให้ลูกของเขาต้องตายนะเขาก็ ยอมรับโดยไม่ขมขื่นนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ความผิดพลาดในอดีตของเรานะคะเราก็อาจจะต้อง ได้รับผลนะแต่ถ้าเรากลับใจเราจะไม่ขมขื่นกับการที่เราจะ เรียกว่าตอบสนองนะต่อการได้รับผลนั้นอย่างถูกต้องมีความรับผิดชอบนะต่อ บทลงโทษนะคะหรือผลที่ตามมาของการทำผิดพลาดในอดีตนะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อันต่อมานะของการกลับใจคือเราต้องดำเนินชีวิตใหม่ค่ะมีพฤติกรรมและจิตใจใหม่ที่ไม่อยู่ภายใต้ความรู้สึกฟ้องผิดหรือใจปรักปรำอีกต่อไปนะทุกครั้งที่เรากลับใจใหม่นะจะไม่มีใครสามารถปรักปรำฟ้องผิดเราได้อีกเพราะเราได้สารภาพกับพระเจ้าเราได้เคลียร์กับบุคคลที่เกี่ยวข้องเราได้พึ่งพาพระเจ้าในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ท่านได้สวมความชอบธรรมของพระเจ้าแล้วอย่าให้ใครหรือแม้แต่ตัวเราเองปรักปรำเราได้อีกเราต้องใช้ชีวิตใหม่เลยค่ะตาม พระประสงค์ของพระเจ้าดำเนินชีวิตใหม่ที่ไม่อยู่ภายใต้ความฟ้องผิดเดิมอีกนะ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นคือเราไม่ควรจะสารภาพเรื่องเดิมอีกใช่ไหมคะ <laughs> เพราะพระเจ้ายกโทษเราแล้วเรากลับใจแล้วกับพระเจ้านะเพราะโลหิตของพระเยซูคริสต์ทรงชำระเราจากการอาธรรมทั้งสิ้นแล้วนะคะมัทธิวสามข้อแปดได้กล่าวว่าจงเหตุฉะนั้นจงพิสูจน์การกลับใจของเจ้า ด้วยผลที่เกิดขึ้นนะนั้นเมื่อเรากลับใจแล้วนะเราต้องมีผลที่เกิดขึ้นคือชีวิตมันต้องเปลี่ยนนะมีชีวิตใหม่นะเรารังเกียจบาปเดิมเราไม่อยากเป็นเหมือนเดิมเราอยากให้พระเจ้ามาสร้างเราใหม่นะคะนี่คือสิ่งที่ดีมากนะคะประเด็นต่อไปของการกลับใจใหม่คือมีพฤติกรรมทดแทนนะที่ถูกต้องซึ่งอาจจะเป็นในลักษณะที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เคยทำผิดนั้นก็ได้นะคะคือทำ เมื่อเรากลับใจใหม่เนี่ยอย่าปล่อยชีวิตให้ว่างนะปล่อยเกียร์ว่างไว้ผมไม่ได้เลยนะคะเราต้องมีพฤติกรรมทดแทนที่ดีกว่าเดิมนะที่เอามาทดแทนความผิดเดิมนะมี เรียกว่าพระคัมภีร์ได้เขียนไว้เรื่องนี้นะเตือนใจเราไว้อย่างดีมากเป็นเรื่องของชีวิตเราเนี่ยจิตใจเราเนี่ยเปรียบเหมือนบ้านหลังหนึ่งนะคะที่เมื่อก่อนจะมีความชั่วร้ายหรือเป็นเหมือนผีนะอยู่ในบ้านนะคะแต่เมื่อ ขับไล่ผีนั้นออกไปนะคะตกแต่งชำระบ้านให้งดงามเนี่ยต้องเติมด้วยสิ่งดีไม่ฉะนั้นเนี่ยไอตัวเดิมจะกลับเข้ามานะคะพร้อมพรรคพวกที่แย่กว่านั้นอีกนะในพระคัมภีร์เขียนไว้เช่นในมัทธิวบทที่สิบสองนะคะข้อสี่สิบสามถึงสี่สิบห้านะได้กล่าวไว้บอกว่า เมื่อผีโสโครกได้ออกจากผู้ใดแล้วมันก็ท่องเที่ยวไปในที่กันดารน้ำเพื่อแสวงหาที่หยุดพักแต่เมื่อไม่พบมันจึงกล่าวว่าข้าจะกลับไปยังเรือนของข้าที่ข้าได้ออกมานั้นและเมื่อมาถึงก็เห็นเรือนนั้นว่างกวาดและตกแต่งไว้แล้วมันจึงรับเอาผีอื่นอีก เจ็ดที่เจ็ดผีที่ร้ายกว่ามันเองนะแล้วก็เข้าไปในอาศัยอยู่ที่นั่นและในที่สุดคนนั้นก็ตกที่นั่งร้ายกว่าตอนแรกคนชาติชั่วนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะข้อนี้บอกเราว่า นะมี keyword คือคำว่าเรือนนั้นว่างเห็นไหมคะคือเมื่อขับผีออกไปเรือนนั้นว่างนะคือไม่มีพฤติกรรมใหม่ที่เออเราน่าจะเติมพระเยซูคริสต์เข้ามาใช่ไหมเติมลักษณะชีวิตเข้ามาเติมพระวจนะของพระเจ้าเข้ามานะคะ เติมสังคมดีๆใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าเราปล่อยจิตของเราปล่อยชีวิตเราให้ว่างนะคะวันหนึ่งผีที่มันออกไปเนี่ยนะความชั่วร้ายหรือการกลับใจที่เราขับออกไปเนี่ยจะกลับเข้ามานะคะพร้อมกับผีร้ายอีกเจ็ดตัวที่ร้ายกว่ามันเองนะนี่คือแสดงว่าการกลับใจนั้นเราจะต้องชดเชยหรือทดแทนนะคะด้วยพฤติกรรมที่ดีเสมอนะคะเพื่อชีวิตของเราจะไปต่อก้าวต่อข้างหน้า นะได้อย่างดีค่ะนี่คือโอกาสนะคะของชัยชนะที่เกิดขึ้นนะคะว่าในความผิดพลาดต่างๆนั้นท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอนะคะ เราสามารถเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นชัยชนะได้นะคะด้วยการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าซึ่งนำไปสู่การกลับใจใหม่และเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าหยุดพฤติกรรมนั้นสารภาพกับพระเจ้าพระองค์บอกว่าไม่มีบาปใดที่พระองค์ไม่ยกโทษให้ไม่ได้นะหากวันนี้ท่านรู้สึกข้างในมีการปรักปรำข้างในมีการฟ้องผิดรู้สึกเสียใจความผิดพลาดในอดีต วันนี้ท่านสามารถนำสิ่งนั้นเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ค่ะพระองค์พร้อมที่จะ ยกโทษความผิดบาปของท่านในการวายพระชนของพระองค์ที่ไม้กางเขนนะพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระโลหิตของพระองค์และรอยแผลเฆี่ยนจะช่วยไถ่โทษบาปของท่านนะคะทำให้ท่านได้มีชีวิตใหม่แล้วก็ท่านสามารถที่จะ มอบความบาปนั้นนะไว้ที่กางเขนให้พระองค์ทรงยกความผิดบาปของท่านไปแล้วใช้ชีวิตใหม่กับพระองค์ค่ะหากวันนี้ท่านต้องการเช่นนั้นนะคะท่านสามารถอธิษฐานส่วนตัวกับพระเยซูคริสต์ได้นะคะขอพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่านขอพระองค์ทรงยกโทษบาปของท่านและให้ท่านเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกท่านให้ท่านมีชีวิตที่มีชัยชนะด้วยการกลับใจใหม่ด้วยการเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ